โอเคนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็รวมทั้งปู่ย่าน้าอานะครับ ที่มาชมคลิปนี้นะครับ โอ้ยร้อนเข้ามาลม วันนี้ผมไม่ได้มาตกปลานะครับ ผมจะมาดู สถานการณ์ของอ่างแต่ละอ่างครับ แถวๆโซนลำพูนแล้วก็เชียงใหม่นะครับ ในบางอ่างในบางพื้นที่นะครับ หลังจากเจอสถานการณ์ของโรคโควิด -19 นะครับ ซึ่งทำให้บ่อธรรมชาติหลายๆบ่อนะครับ แหล่งน้ำหลายๆหลายหลายบ่อนะครับ ต้องทำการปิดลงนะครับ แต่ก็ตอนนี้ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้ออกมาตรการผ่อนปลนนะครับ ในด้านของการตกปลาได้แล้วนะครับ แต่ก็มีข้อเงื่อนไขนะครับ ก็ใส่แมสนะครับ นั่งห่างกันนะครับ แล้วก็ไม่มั่วสุมเกาะกลุ่มนั่งกินเหล้ากันนะแล้วก็นอนไม่ได้นะ เพราะว่าติดเคอร์ฟิวนะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อ่างแม่ธินะครับผม อ่างมันทิเนี่ยซึ่ง มาดูแล้วตอนนี้น้ำค่อนข้างที่จะแห้งมากนะครับผม เดี๋ยวผมแพนกล้องด้านหน้าให้ดูเนาะ ก็อ่างนี้ผมบอกก่อนผมไม่เคยมานะครับ ผมไม่เคยมาตกเลย แต่เป็นการมาวันนี้ครับเป็นครั้งแรกครับผม ก็ดูแล้วน้ำจะแห้งครับ ส่วนบ่อวันทินี้เขาจะเปิดทำการให้ตกในวันที่ 9 นะครับ 9 ที่จะถึงนี้ครับ จนถึงวันที่ 31สิ้นเดือนนี้นะครับ แล้วก็จะปิดช่วงฤดูปลาวางไข่นะครับผม โอเค แล้วก็จะปิดช่วงฤดูการวางไข่ไปอีกประมาณ 2-3 เดือนครับ แล้วก็ถ้าจะเปิดยังไงก็เดี๋ยวให้ นาๆในกลุ่มก็ไปแจ้งอีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูสถานการณ์น้ำณตอนนี้นะครับ ว่ามันอยู่ในช่วงระดับไหนนะครับ ก็นี่เป็นสถานการณ์น้ำตอนนี้นะครับ ดูแล้วน่าจะค่อนข้างที่จะแห้งนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยมานะครับ อ่างนี้ ไม่รู้ว่าตอนนั้นน้ำอยู่ในระดับไหน แต่ก็จะมีทีมงานของ ที่หลายๆทีมงานครับ ที่มาตกกันก็ น่าจะตกในโซนนี้มั้งครับเนี่ย นะครับ ก็ดูแล้วน้ำแห้งค่อนข้างที่จะแห้งนะครับ แต่ว่าปลานิลสายสวยครับ อ่างนี้นะปลานิลสายสวยสวยมากเลย นี่ก็มีรอยรถมอเตอร์ไซค์น่าจะมาดูหมายมั้ง มาแว้นมาปัดแถวๆนี้ มาดิฟแถวๆนี้ครับเนี่ย <laughs> ก็นี่ครับ โอ้ยมีปลาขึ้นด้วยนะครับ ก็ผมมาดูสถานการณ์ก่อนนะครับ มา แจ้งรายงานข่าวสารให้นานาได้ดูนะครับ เพราะว่าบางคนก็ยัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทราบ ไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับ แต่อ่างบันทีแน่ชัดว่าแล้วนะครับ อ่างบันทีนะครับ แน่ชัดแล้วว่าเปิดวันที่ 9 ถึง 31 นะครับ ก็นี่เป็นโอ้ยปลาดีน้ำตรงนี้ ก็นะครับ ดูนะครับ ก็อยู่ในลักษณะแบบนี้ ก็เป็นร้านสวยนะครับโอ้โหตีปลานิลได้สวยไง ก็ยังไงก็ เตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับสำหรับใครที่มองหมายบ้านธิไว้นะครับผม วันนี้เป็นวันที่6นะครับวันที่6พฤษภาคมนะครับอัปเดตข่าววันนี้นะครับผม แต่คลิปน่าจะลงพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปตัดต่ออีกนะครับ แจ้งข่าววันนี้อัปเดตวันนี้ล่าสุดวันนี้นะครับอ่างบ้านธินะครับเปิดวันที่9นะครับผม ก็นะตามที่เห็นเมื่อกี้ครับอ่างบ้านธิ ก็เดี๋ยว สถานีต่อไปหรือว่าอ่างต่อไปที่ผมจะไปก็จะเป็นอ่างแม่ออนนะครับแต่วันนี้อ่างแม่ออนเปิดแล้วนะครับเปิดได้มาประมาณ 2-3 วันนะครับก็เดี๋ยวเราไป ติดตามข่าวสารของอ่างแม่ออนอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับผม ทำตามเงื่อนไขของทางผู้ว่าที่ได้แจ้งมานะครับเนาะก็นั่งห่างกันประมาณ2 เมตรแล้วก็ ไม่มั่วสุมแล้วก็ใส่แมสด้วยครับโอเคครับเดี๋ยวเราไป ติดตามชม อ่างแม่ออนกันต่อนะครับไป ลุยครับผม บ๊ายบายเจอกันอ่างแม่ออน โอ้ถึงแล้วครับคนก็ เยอะพอได้นะครับ อ๋อโอ้โหน้ำเหมือนจะแห้งไปเยอะเลยนะครับ ผมก็ไม่เคยมาเนาะแต่ดูจากสถานการณ์แล้วน้ำน่าจะแห้งไปเยอะเลยครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ ด้านล่างอ่างดีกว่าครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่ด้านล่างของขอบอ่างแล้วครับผมนี่ก็ อยู่กับพี่แจ็คนะครับผมแจ็คดึง
ครับ
แจ็คยังไม่ได้ดึงเนาะ อันนี้ก็เนี่ยเขาคนเขามาเก็บตังค์นะครับ อันนี้เริ่มเปิดตั้งแต่วันไหนครับ
เปิดมาได้3 วันวันนี้ครับ
เพิ่งได้3 วันวันนี้นะครับผมก็ ค่าเบสนี่เกิดอะไรครับ
หลัง10 บาทครับ
ค่าเบ็ดหลัง10 บาทครับอ่างแม่ออนนะครับก็เปิดได้สักประมาณ3 วันก็เมื่อกี้ก็มีนะท่านนั้นดึงไป1ครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ดับอุ๋ยก็ดึงไปประมาณ 4-5 ตัวนะครับเป็นที่สกเล็กเดี๋ยวไปเที่ยวหาน้าเขานะครับผม ก็รายงานสถานการณ์ก็ตอนนี้คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับส่วนมากจะเป็นหลิวสปิวนะครับ หน้าสปริงเวย์นะครับผม นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวไปเดินเที่ยวหาน้าเขาครับ อุ๋ยถ่าย นี่เป็นเธออุ๋ยนะครับสวัสดีครับ นี่
ครับผม ฝากร้านด้วยครับผมร้านอุ๋ยคนชอบตกปลาครับผมเนี่ย
ครับผมนี่ทีมงาน
ฝากอาหารผู้การสั่งเลยครับผู้การสั่งเลย
<laughs>
กด5ครับวันนี้
คนห้าได้กี่ตัวแล้วครับ
5ตัว
โอ้แน่นอนจริงๆ 100% ไหนดูปลานะครับ
ไป
อันนี้พี่อุ๋ยนะครับแกมาตั้งแต่มากี่โมงครับ
6 โมง
มาตั้งแต่6 โมงครับ
เจ้า
นี่
เดี๋ยวพอนักตกปลาครับเพื่อน
ครับผม
เอาชุดเล็กมาวันนี้
ในชุดเล็กมา อ๋อมาเจบีจีกะ
เอามาให้กำเดียวครับ นี่ปลานิล
นี่ปลานิล ขอดูปลาหน่อยเดี๋ยวผมลงไปเลย
อันนี้ยี่สก
ยี่สกครับ ไซส์โลกว่า2 ถึง 2ก็
โลกว่าโล 2 โล
โอ
5 ตัว
้ 5ตัว
ครับ
เขียงล่าแหนมแล้ว
เสียงลั่น
<laughs> โอเค
ครับผม
อ่ะ นี่เขาก็เก็บค่าเบ็ดค่าละ10 บาทนะพี่เนาะ
ครับ10 บาท
10 บาทก็เพิ่งเปิดได้3 วันก็ถือว่าโอเคนะครับอ่างนี้ น้ำแห้งไปเยอะไหม เยอะเนาะเพราะผมบ่เคยมาเลยไงอ่างเนี้ย
ตั้งแต่ปิดปีแล้วพี่กำลังมาเนี่ย
กะ แต่ไซส์ใหญ่มีอยู่เนาะ
สายใหญ่มีแต่ยังไม่เข้า
อ๋อโอเคโอเค
ช่วงบ่ายเข้าแน่นอน
นี่ เราส่งผลงานด้วยเนอะ
ครับผมเย็นๆส่งผลงานครับ
ครับผม
ตามเพจเลย
ครับผมเนี่ยไปแอลนี่ ไหลไหมครับพี่
ไหลอยู่ครับ
ไหลอยู่เนาะ นี่มันเป็นสปิวนะครับ นี่ครับตีทุ่นเล็กนะครับ อันนี้นุ่นเขาผ้าทิชชู่
ชิวก็ฝั่งนี้
นี่เป็นผ้าทิชชู่อันนั้นก็ทิชชู่เหมือนกันนะครับเนาะ
ครับผมที่ชื่อ
ดึงพวกเรายืดพวกเราครับ
เงียบ
เงียบๆอยู่เนาะโอเคเงียบๆอยู่
ๆครับผม
ครับผมอันนี้พอแล้ว โอเคครับเดี๋ยวสถานีต่อไปเดี๋ยวเราไปที่อ่างห้วยบกกันนะครับผม ไป นี่จะเป็น โซน หน้าสปริงเวย์นะครับเนาะ นี่ได้มาแล้วเนี่ยแล้วโอ้โหลงไปไม่ทันละสายสวยครับปลานิลครับผม นี่เป็นหาดดินแดงนะครับเป็นหน้าดิน นี่ก็เป็นหน้าดินส่วนทางโน้นนะครับ ทางนู้นจะเป็น ทั้งสปิวทั้งหลิวทั้งหน้าดินนะครับ ยาวไปนู่นเลยครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปห้วยบกต่อครับ ก็ สรุปสถานการณ์ อ่างแม่ออนเมื่อกี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็น ที่ได้กันจะเป็นปลายี่สกนวลจันทร์นะครับไซส์ประมาณโลกว่า2 โล นิดๆนะครับผม ก็พี่อุ๋ยนะครับ พี่อุ๋ยคนชอบตกปลานะครับผมก็ดึงไป5ตัวนะครับผมก็ได้แต่ใน ตรงจุดสปริงเวย์นะครับผมไม่ได้เดินไปดูนะครับแต่ดูด้านบนนะครับผมก็มีน้าๆมาตกปลาหลายท่านเลยนะครับก็เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะครับที่ใครจับจองหมายตาไว้ว่าจะเข้าอ่างแม่ออนก็เข้าได้นะครับเพราะตอนนี้ก็ยี่สกแว้นกำลังรับแขกเลยครับผม ก็มันก็ดักรอลุ้นยี่สกใหญ่นะครับยี่สกใหญ่นวลจันทร์ใหญ่ก็ไปรอชมกันนะครับ ก็ใครที่จะมาก็ เตรียมอุปกรณ์มาดีๆนะครับ ว่าเพราะหมายนี้ก็มีสัตว์ประหลาดนะครับค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ตามที่เห็นใน Facebook มานะครับผมเพราะผมก็ไม่เคยมานะครับเดี๋ยวสถานีต่อไปตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปที่ อ่างแม่ออนเอ้ยอ่างห้วยบกนะครับเนี่ยผมกำลังเดินทางนะครับ นี่กำลังจะขึ้น ตลิ่งนี่ครับขึ้นดอยนี่ครับ เดี๋ยวยังไงผมก็ ขอขับรถก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นดอยนะค่อนข้างทางที่จะโค้งนิดนึงนะครับผมป่ะ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าหมายของอ่างห้วยบกกันนะครับผม พอได้ยินข่าวว่าเมื่อวานเนี่ยดึงไป ไซส์10 โลนะครับน่าจะเป็นยี่สกนะครับเดี๋ยวยังไงไปติดตามข่าวพร้อมกันนะครับผมไป โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อ่างห้วยบกนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็น้ำที่ค่อนข้างที่จะแห้งลงไปพอสมควรนะครับ นี่มาตกปลาครับ
เจ้า
ได้ก็ครับ
ยังกำลังมาเจ้า
อ๋อกำลังมานี่ครับเขาก็มาตกปลานะครับ ก็เดี๋ยวไปเดินดูนะครับ เห็นกระชังของใครไม่รู้ตกปลา ตรงนั้นนะ มี เห็นกระชังใครไม่รู้ครับ แช่ในน้ำน่าจะได้ปลาครับ โอเคเดี๋ยวเดินไปหาน้าเขาดีกว่าครับ น้าสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ
กำลังมาครับ
กำลังมากะ นี่เปิ้ลนี่เขาก็มาตกปลาตรงนี้นะครับผม
ฮะ
มีตกปลานะครับเนาะ
ครับ
ตีเป็นตะกร้อเอาแล้วเบ็ดอยู่ไหน
ยังไม่ได้เอาลง
อ๋อเบ็ดยังไม่ได้ลงนะครับ โอเค
มัดเบ็ดก่อน
แต่ว่าเขาเปิ้ลได้ยี่สุกกันกะ
เนี่ย
อ๋อตรงไหนตรงนี้แหละ
โล
อ๋อ
โล
10 โลเลยเหรอ
ประมาณ
โอ้ใหญ่
เกือบจะถึงอ่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวไปแอลดูข่าวกัน นี่นะครับ ก็โอ้โหน้ำแห้งไปเยอะเลย ครั้งนี้ก่อนที่ผมมาเที่ยวน้ำยังอยู่ระดับนี้อยู่เลยนะครับ นี่แห้งอุ๊ย น้ำอะไรอ่ะ นี่นะครับ อุ้ยน้ำแห้งลงไปเยอะเลย สวัสดีครับพี่ เป็นไงกันบ้าง เงียบกะ แต่ว่าเพิ่นได้ยี่สกกันที่ไหนนะ
ต้องถามอ้าย
บอกว่ามา
ถามลุงเขาหน่อย
อ๋อกะ
ตะกี้แต่ว่าลุงพูดว่าเห็นเขายก10 โลอยู่นะ เดี๋ยวลงนี่เห็นว่าตีต้องพูดนะ
อ๋อ โอเคขอบคุณครับไอ้กำลังมากะ
มาแต่เช้า
มาแต่
มาเช้าแล้วกะ
เงียบอยู่
อืม
เปิดใหม่อยู่
เดี๋ยวก็ได้ดึง
น้ำลดนะ
อู้น้ำลดไปนั่งกันเนาะ
เห็นคลิปแกวันนี้
ฮะ
พาเพลินว่ะให้
ใช่ ก็ตอนนี้ ผมเดินออกจากจุดเมื่อกี้มานะครับเนาะก็มีน้าอีกท่านหนึ่งที่ ตกเป็นสปิวแต่เป็นผ้า ทิชชู่ครับ มันก็ยืดอยู่นะครับ แต่แกก็ยังไม่ได้ตัว แต่ดูละ มันน่าจะได้ตัว เพราะว่าตอนนี้น้ำมันแห้งครับ แห้งไปเยอะมากเลย ก็เดี๋ยวผมจะไปดูตรงนู้นครับ ตรงสปริงเวย์นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะขอขับรถไปก่อนนะครับ ขับรถไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขอตัวขับรถก่อนครับ นี่เป็นสถานการณ์ แถวโซนสปริงเวย์นะครับผม ก็ เดี๋ยวเราไปถามน้าๆกันดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับพี่ เป็นได้ห้องครับ เงียบอยู่ไหมครับ ดึงมันตอกถอนห้องก่อน อันนี้เป็นชิงหลิวนะครับ มีใครได้ดึงบ้างครับ
ยังไม่เห็นเลยครับ
ยังเนาะยังเงียบอยู่เนาะ แต่ว่าเพิ่นได้ปลาใหญ่กันทุกพวกนี่ค่ะ ค่ะ
พุ่นเบ็ดใหญ่ก็
ครับ ก็สรุปอ่างห้วยบกนะครับ ตอนนี้ปลาก็ยังเงียบอยู่นะครับ ก็มันก็ยังมีเม็ดนะครับ เม็ด ฟองอากาจี้ครับ ภาษาเหนือเรียกว่าจี้นะครับเม็ดนะครับ ก็เข้าหน้าเบ็ดชิงหลิวของน้า ท่านเมื่อกี้ครับ ที่ผมไปนั่งคุยด้วยนะครับ ก็จุดอื่นก็ยังน่าจะยังเงียบอยู่นะครับ แต่โซนจุดด้านในนู้นผมไม่ได้เข้าไปนะครับ เพราะมัน เมื่อกี้รถผ่านไปแล้วพอดีมันเป็นโคลนนะครับผมก็ไม่อยากเอารถเข้าไปก็ยืนดูสถานการณ์คร่าวๆแถวๆนี้นะครับ ก็ ดูแล้วก็ยังเงียบอยู่นะครับ ก็ไม่แน่เหมือนกันถ้าโดนมาตัวหนึ่งก็ คุ้มเลยครับ ใหญ่ไซส์10เลยนะครับ ก็ปลานิลก็ประมาณไซส์โลกว่า2 โลครับก็มีนะครับ ก็ยังไงก็ใคร ใส่ถุง ก็ยังไงใครจะเข้ามาหมายนี้ก็เข้ามาได้นะครับ หมายสวยครับผม ก็เดี๋ยวผมก็ จะขอกลับก่อนนะครับผม มายังไงก็ใครมาติดตามมาถึงข่าวสารมาถึงว่าตอนนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามชมมาถึงตอนนี้นะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ขึ้นรถก่อน